เรื่องเล่าผี ตอน หาหน่อไม้ในป่าช้า เรื่องราวที่พี่น้องกำลังจะได้ฟังกันต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ที่คุณเจมส์เคยได้ไปพบเจอมาครับ โดยคุณเจมส์ได้เล่าให้ฟังว่า ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2552 ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าบ้านหนองขุน ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีความเจริญมากนัก และในปีนั้นชาวบ้านก็ต้องประสบกับปัญหาภัยแล้งเพราะมีฝนตกลงมาบ้างเล็กน้อยเท่านั้น และครอบครัวของคุณเจมส์นั้นก็มีกันอยู่เพียง2 คนคือคุณเจมส์กับคุณยายที่แกชื่อว่ายายติ๋ม ซึ่งบ้านของคุณเจมส์นั้นจะอยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านออกมาประมาณครึ่งกิโลเมตร แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งคุณยายได้ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้ามืดเพื่อจุดเตาไฟเตรียมนึ่งข้าวเหนียวไว้ใส่บาตรพระเหมือนดังเช่นทุกวันที่ผ่านมา แต่เช้านั้นตอนที่คุณยายเดินไปที่ชานหลังบ้านก็เห็นว่ามันมีนกแสกตัวใหญ่มาเกาะอยู่ตรงข้างเตาไฟแล้วจ้องหน้าคุณยายตาเขม็ง ยายเห็นอย่างนั้นก็เลยไล่นกแสกตัวนั้นไป แล้วตอนสายของวันนั้นยายก็ได้ชวนคุณเจมส์ว่า เจมส์เอ้ยวันนี้ยายจะไปหาหน่อไม้ที่ป่าช้าที่มันอยู่ข้างๆหมู่บ้านเรานี่แหละเอ็งจะไปด้วยไหม คุณเจมส์ก็เลยตอบไปว่าไปก็ไปสิยาย จากนั้นคุณเจมส์กับยายก็เตรียมตะกร้ากับเสียมแล้วพากันเดินมุ่งหน้าไปที่ป่าช้าดังกล่าว ซึ่งระยะทางนั้นมันก็ไกลเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน และระหว่างที่สองยายหลานกำลังเดินทางกันอยู่นั้นมันก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ตกอกตกใจขึ้นมา เพราะอยู่ๆมันก็มีอีกาดำตัวหนึ่งได้บินมาชนคุณยาย แต่ตอนนั้นคุณยายก็ไม่ได้คิดอะไรแกก็ยังคงเดินนำหน้าไปเรื่อยๆ พอไปถึงบริเวณป่าช้าคุณเจมส์กับยายก็ได้เดินลัดเลาะเข้าไปข้างในป่าไผ่เพื่อหาหน่อไม้เอาไปแลกข้าวสาร พอคุณเจมส์กับยายเดินเข้าไปได้เพียงครู่เดียว จู่ๆมันก็มีกลิ่นเหม็นสาบเน่าๆโชยมาตามลม แต่ตอนนั้นทั้งสองก็คิดว่ามันคงจะเป็นแค่กลิ่นขยะที่ชาวบ้านเขาแอบเอามาทิ้งก็เลยเลิกสนใจเรื่องกลิ่นเหม็นเน่านั้นไป และพอเดินเข้าไปข้างในป่าไผ่และสอดสายสายตามองหาหน่อไม้อยู่นั้น จู่ๆคุณยายก็หยุดเดินและยืนนิ่งๆแข็งทื่ออยู่ครู่หนึ่งราวกับว่าแกกำลังโดนอะไรบางอย่างสะกดไว้ คุณเจมเห็นอย่างนั้นก็เลยพูดออกไปว่า ยายเดินต่อสิ จากนั้นทั้งคู่ก็พากันเดินหน้าต่อไป แล้วพอผ่านไปได้สักพัก คุณเจมส์ก็เริ่มทนกับกลิ่นเหม็นเน่าไม่ไหว ก็เลยตะโกนบอกยายไปว่า ยาย เดี๋ยวเจมส์จะออกไปรออยู่ด้านนอกป่าช้านะ แต่ตอนนั้นคุณยายก็เหมือนไม่ได้ยินที่คุณเจมส์พูด แกยังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ คุณเจมส์ก็เลยเดินย้อนกลับออกมารอข้างนอกป่าช้า แต่ทางฝั่งของคุณยายนั้น เหมือนว่าแกกำลังโดนผีบังตาเอาไว้ เพราะถึงแม้ว่าคุณเจมส์จะเดินกลับออกไปแล้ว แต่ยายก็ยังได้ยินเสียงคนเดินตามหลังอยู่ตลอด ซึ่งแกก็คิดว่าเป็นคุณเจมส์ที่กำลังเดินตามอยู่ข้างหลัง ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร และพอเดินไปถึงกอไผ่ที่มีหน่อไม้ คุณยายก็ใช้เสียมแทงหาหน่อไม้ไปเรื่อยๆ ซึ่งตลอดเวลาคุณยายก็รู้สึกว่ามีคนเดินผ่านข้างหลังอยู่ตลอด แต่แกก็ไม่ได้หันกลับไปดู เพราะเข้าใจว่าคนที่อยู่ข้างหลังนั้นคือหลานสาว พอหาหน่อไม้ได้จนเต็มตะกร้าแล้ว คุณยายก็สะพายตะกร้าหน่อไม้ออกมาจากป่าไผ่ แล้วตะโกนเรียกหาหลาน เจมเอ้ย ออกมาได้แล้วลูก ปะ กลับบ้านกันเถอะ แต่ก็ไม่มีเสียงขานรับแต่อย่างใด แล้วทันใดนั้น ยายก็ได้ยินเสียงเหมือนคนสับหน่อไม้อยู่ในป่าไผ่ แกก็เลยตะโกนเรียกอีกทีว่า เจม เจมเอ้ย มา มากลับบ้านกลับบ้าน แต่แล้วก็ยังไม่มีเสียงขานรับ ยายก็เลยคิดว่าเสียงนั้นมันน่าจะเป็นชาวบ้านคนอื่นที่เขาก็มาหาหน่อไม้เหมือนกัน ยายก็เลยสะพายตะกร้าหน่อแล้วเดินกลับออกมา พอแกเดินมาถึงบริเวณใกล้ๆกองฟอนที่ใช้เผาศพ ยายก็เลยนั่งพักรอคุณเจมส์อยู่ตรงนั้น กระทั่งผ่านไปพักใหญ่ แต่ก็ยังไม่เห็นคุณเจมส์เดินออกมา ยายเลยสบถขึ้นมาเบาๆด้วยความโมโหว่า เรียกไม่มา เอ็งก็ไม่ต้องมา ตายอยู่ในป่าช้านี่แหละ จากนั้นยายก็เดินออกมาจากเขตป่าช้า และพอแกเดินออกมาเห็นคุณเจมส์กำลังนั่งขุดแมงจิโป่มอยู่กลางทุ่งนา ยายก็เลยถามว่า อ้าวเจมส์เมื่อกี้ยายเรียกหาตั้งนาน ทำไมเองถึงไม่ขานรับยายล่ะ ตอนที่อยู่ในป่าช้าน่ะ คุณเจมส์เลยบอกยายไปว่า จะให้หนูไปขานรับยังไงล่ะ ก็หนูไม่ได้เข้าไปกับยายนี่นา หนูออกมานั่งขุดจิโป่มรออยู่นี่ตั้งนานแล้ว เจมส์ยังตะโกนบอกยายอยู่เลย ว่าเจมส์จะออกไปรออยู่ข้างนอกนะ เจมส์ก็นึกว่ายายได้ยินที่บอกแล้ว พอได้ฟังอย่างนั้นยายก็ตกใจและพูดขึ้นมาว่า อ้าวถ้าเอ็งไม่ได้เข้าไปกับยายแล้วใครล่ะที่มันเดินตามหลังยายอยู่ตลอดนะ คุณเจมส์ก็ตอบว่าไม่รู้ แล้วตอนนั้นคุณยายก็หน้าซีดลงไปอย่างเห็นได้ชัดแล้วพาคุณเจมส์เดินทางกลับบ้าน พอกลับมาถึงบ้านเหตุการณ์ทุกอย่างมันก็เป็นปกติ พอถึงตอนค่ำคุณเจมส์กับยายก็อาบน้ำแล้วกินข้าวเย็นจากนั้นก็เข้านอนแต่หัวค่ำ พอตกตอนกลางดึก ในขณะที่คุณยายกำลังหลับอยู่นั้น จู่ๆแกก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ฝันว่ามีผู้หญิงตัวดำๆผอมๆและดูน่ากลัวเขาบอกว่าจะมาเอายายไปอยู่ด้วย คุณเจมส์ก็เลยปลอบใจไปว่า ไม่มีอะไรหรอกยายแค่ความฝันน่ะยายจะต้องอยู่กับเจมส์ไปนานๆนะ จากนั้นสองยายหลานก็พากันนอนหลับลงไปอีกรอบ พอตื่นเช้าขึ้นมาคุณยายก็มีอาการป่วยหนักกระทันหัน คือแกลุกไม่ขึ้นพูดจาไม่รู้เรื่องเอาแต่ครางฮือฮือฮือเหมือนคนจะสิ้นใจแล้ว แต่การที่จะพายายไปหาหมอก็ต้องนั่งรถเข้าไปในตัวเมืองและจะต้องได้ใช้เงินเป็นจำนวนมาก คุณเจมส์เลยตัดสินใจไปเรียกตาจำซึ่งแกเป็นหมอธรรมประจำหมู่บ้านให้แกมาฝนยาให้ยายกิน ระหว่างที่เดินกลับบ้านคุณเจมส์ก็ได้แวะทำธุระส่วนตัวที่ข้างทางตาจ้ำหมอธรรมก็ได้เดินล่วงหน้ามาก่อน แต่พอแกเดินจนใกล้จะมาถึงหน้าบ้านตาจ้ำก็ได้เห็นเข้ากับบางสิ่งบางอย่างที่มันดูน่ากลัวเอามากๆคือตอนนั้นมันมีร่างของผีร้ายกำลังมายืนรอรับคุณยายอยู่ที่หน้าบ้าน ตาจ้ำเลยทำเป็นมองไม่เห็นแล้วเดินผ่านผีร้ายตนนั้นเข้าไปในบ้านคุณเจมส์ พอขึ้นไปบนบ้านตาจ้ำก็มองไปเห็นว่าวิญญาณของคุณยายกำลังลุกออกจากร่างพอดี ตาจ้ำเลยร่ายคาถาซึ่งเป็นวิชาที่แกใช้รักษาคนมาโดยตลอด แล้วเอายาฝนสมุนไพรมาให้ยายกิน พอคุณยายกินยาเสร็จแล้วแกก็มองไปเห็นเจตพูดของตัวเองกำลังยืนร้องไห้อยู่ตรงหน้า แต่ข้างๆนั้นมันมีผีร้ายที่กำลังหัวเราะด้วยความสะใจแล้วเปล่งเสียงออกมาว่า
<laughs> กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย มึงลบหลู่กู ตอนที่มึงเข้าไปหาหน่อไม้ มึงได้ไปนั่งเยี่ยวใส่กู แถมมึงยังเดินไปเหยียบแถวๆที่เตาเผากูด้วย <laughs>
พอคุณยายได้ฟังอย่างนั้น อาการของแกก็กำเริบหนัก แล้วช็อกจนเสียชีวิตลงไปในวันนั้นเลย คุณเจมส์ที่เห็นคุณยายสิ้นใจลงไปต่อหน้าต่อตา ก็เศร้าโศกเสียใจจนล้มลงหมดสติอยู่ตรงนั้น แล้วพิธีศพของคุณยายก็ได้ผ่านพ้นไป คุณเจมส์อยู่คนเดียวได้ไม่นาน ก็เลยตัดสินใจจากบ้านมา เพื่อที่จะลืมเรื่องราวต่างๆ ที่เคยได้พบเจอมากับคุณยาย แต่จนแล้วจนรอด ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านมาเนิ่นนานขนาดไหน คุณเจมส์ก็ไม่อาจที่จะลืมมันได้ลง เพราะเหตุการณ์เหล่านั้นมันได้ฝังลึกเข้าไปในใจของคุณเจมส์เสียแล้ว ปัจจุบันคุณเจมส์ได้เป็นนางเอกอยู่ในคณะหมอลำวงหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ได้เคยเกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณเจมส์จริงๆ ภาพเหตุการณ์ทุกอย่างมันยังคงติดอยู่ในความทรงจำของคุณเจมส์มาจนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวลี้ลับหลอนๆ จากคุณเจมส์ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ